<laughs> วันวันนี้เราเจอเตี่ยแปดริ้วนะที่สนามแฟชั่นไอแลนด์นะฮะ สวัสดีครับ เตี่ยแปดริ้ว สวัสดีครับเตี่ย สวัสดีครับเตี่ย สวัสดีครับ วันนั้นได้ยินข่าวว่าเตี่ยได้แชมป์สนาม อะไรอ่ะ ของพี่โน้ต เอ็น บี ใช่ไหมฮะ
เอ่อ เอ็น บี Class
เอ็น บี Class
เอ็น บี Class
ซึ่งเงินรางวัลสูงถึง สองแสน บาทใช่ไหมฮะ อืมขอขอขอดูรถเตี่ยที่ได้แชมป์วันนั้นหน่อยได้ไหมครับ เอ้ยขอขอโชว์รถเตี่ยหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อ
นี่ ตอนนี้เราอยู่กับเตี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ใช่
เราอยู่กับเตี่ยแปดริ้วนะฮะ นี่นี่
อันอันนี้แต่ไม่ใช่ body ตัวนี้
วันนั้นไม่ได้ใช้ไม่ใช้ body ตัวนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าก็คือ
อ่าอันนี้อันนี้มาแข่งที่ Tamiya
อ๋อ แต่ว่าก็คือรถคันนี้แหละ
รถคันนี้แหละใช่
อืม นี่เรามาดูรถเตี่ยใกล้ๆกันนะฮะ เตี่ยแปดริ้ว นี่อ๋อก็คือเป็น
นี่คันนี้เลย
body ตัวนี้ที่เตี่ยใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะผิดจะผิดจะผิด
อ้าว เตี่ย
จะผิดจะผิดจะผิด
<laughs> เตี่ยอย่าแกล้ง
นี่คันนี้อ่าคันนี้นี่
<laughs> อ๋อ คันนี้ รถเตี่ยเยอะนะฮะ <laughs> ก็คือ
นี่อันนี้คือคันนี้เลยวันนั้นที่แข่งอ่านี่นี่
อ๋อก็คือคันนี้
อ่าเนี่ยแหละ
คันนี้ วันนั้นรถทั้งหมดกี่คันครับเตี่ย
สามพันคัน
สามพันคัน คันนี้ก็คือหนึ่งในสามพันคันใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้ย ขอ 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 ขอดูใกล้ๆหน่อยนะฮะ นี่คือรถเตี่ยแปดริ้ว เป็นโครง อ่า
เอฟ เอ็ม เอ
เอฟ เอ็ม เอ นะฮะ นี่การใส่ ปีกข้างของเตี่ยนะฮะ ดูดูสามารถดูเตี่ยดูได้นะ
ดูได้ดูได้ดูได้
นี่ อ่า เราให้ดูโลโลด้าฮะ เตี่ยใช้กันชนสองชั้น แล้วก็ปีกข้างแบบนี้ฮะ ที่เตี่ยใช้ แล้วก็ตุ้มสามเม็ดนี่ซาลาเปา แล้วก็มีตัวเล็กอยู่ตรงกลางด้วย ด้านหลัง setting เบรกแบบนี้เลยไหมครับเตี่ย
ใช่แบบนี้เลย
แบบแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
แบบนี้เลย
วันนั้นเตี่ย
อ๋อเบรกกันเบรกอันนี้เบรกเนี่ยมันจะเป็นเบรกสีขาวแต่วันนี้วันนี้เอามาเล่นงาน
เบรกสีขาว
Tamiya ไง
อ๋อ
วันนี้งาน Tamiya ไม่ได้ไม่ได้ใส่เบรกก็เลยเอาเบรกออก
อ๋อ
แต่แบบเซตนี้แหละ
วันนั้นเตี่ยใช้มอเตอร์อะไรฮะ
มอเตอร์ไอ้อะไรอ่ะไออัลต้าอัลต้าแดก
อัลต้า โอ้ย แรงเลยอ่ะ
ก็รุ่น
โอ้
เอ็น บี Class ของงานโน้ตอ่ะเขาจะให้เล่น เต็มที่เลยมอเตอร์เต็มที่เลยสูงสุดนะอัลต้า
อ๋อ ใช้มอเตอร์สูงสุดได้อัลต้าแดก
ใช่เพราะไอ้รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นพิเศษจะเจียยางได้ตัด ตัดข้างได้อะไรได้หมดเจียเจียตรงนี้ก็ได้
อ๋อเจียยาง อ๋อ แต่เตี่ยได้เจียยางด้วยไหมฮะ
วันนั้นไม่เจียเลยเนี่ยเดิมๆเลย
อ๋อ ใช้แบบเดิมเลย
เออเดิมๆเลยเนี่ย
อ๋อ สามารถแสดงว่าคันนี้ก็สามารถเล่นรุ่น stock car ของงาน Tamiya ได้
ได้
เพราะว่าเราไม่ได้เจียยาง
ใช่เราไม่ได้เจียเลยนี่ไม่เจียเลย
อ๋อ
แต่งาน Tamiya ครั้งนี้ น็อตยาวตัวนี้เขาให้ตัดได้นะ
อ๋อ
ถ้าไม่ตัดก็ใส่ยางใส่ยางปิด
ใส่ยางใช่ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปโดนรางเขาเสียหายตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ส่วนมากตรงเนี้ยน็อตมันจะโผล่มาใช่ไหม
ครับ
แต่ Tamiya เขา อนุญาตให้ตัดได้น็อตอ่ะ
อ๋อ นี้ใช่ไหมครับ เอ้ย แต่เห็นเตี่ยเห็นใส่ roller ยางตรงนี้ อันนี้มีประโยชน์ยังไงฮะ เตี่ย
เฉพาะสลับเลน
สลับเลน
ถ้าสลับเลนอ่ะถ้าสลับเลนที่มันหลุดบ่อยๆนี่อะไรต้องใส่ยางเนี่ย
อ๋อ โอ้ อืม วันนั้นเตี่ยมีเทคนิคยังไงครับ ในการปล่อยรถใช้แบตเต็มหรือว่า ฉีดสเปรย์หรือว่ายังไงครับเตี่ย
ฉีดแต่มันฉีดอยู่แล้วแต่เราต้องควบคุมถ่าน
ควบคุมถ่านใช่ไหมครับเตี่ยใช้วิธีควบคุมถ่าน
ใช่ ก็สมมติอ่ะถ่านเราเล่นหนึ่ง หนึ่งสี่ห้าเราก็เราก็เล่นหนึ่งสี่ห้าไปจนจนจบ
ครับ อ๋อ
ถ้าเราเล่นเกินจากนั้นอ่ะรถอ่ะมันจะ แหกแน่นอนหลุดหลุดแน่นอน
วันนั้นห้าเลนนี้เตี่ยปล่อยเลนหนึ่งสองสามสี่ห้านี่เตี่ยใช้แรงดันเท่าเดิมหมดเลยใช่ไหมฮะโอ
เท่าเดิมหมดเลย
้
หนึ่งจุดสี่ห้า
โอ้ วันนั้นถ้าใครได้ดูคลิปก็จะก็จะเห็นนะครับว่าเตี่ยเข้าที่หนึ่งนะครับวันนั้น
อ่าใช่
แต่แจ็คไม่ได้ไปฮะวันนั้น
อ๋อ
<laughs> แจ็คไม่ได้ไป เตี่ยมีมีเทคนิคอะไรแนะนำน้องใหม่ที่อยากจะมาเล่น Tamiya ไหมฮะแบบ
อ๋อน้องใหม่
อ๋อ ชายน้องใหม่ที่แบบอยากสนใจอยากมาเล่นอย่างเงี้ยครับ
ก็ พูดถึงน้องใหม่ถ้ามันเล่น
ครับ
ก็ต้องมีการแบบ ฝึกอะต้องมีการแบบว่าต้องต้องตั้งใจอะถ้าแบบมามาเล่นอะไรหนุกๆอะไรแบบเนี้ยมัน จะไม่เก่ง
อ๋อ
แล้วเราไปเจอแบบ เราไปเจอแบบรางยากอะไรแบบเนี้ย
คนเก่งๆอ๋อ
ก็เตี่ยก็เคยบอกอยู่กับน้องๆอ่ะหลายคนว่าถ้าเจอเจอรางยากๆเราต้องเล่นเราต้องเราต้องซ้อมแล้วเราต้องทำรถหาราง
ครับ
เราอย่าไปทำรางหารถเราต้องทำรถหารางแล้วเราจะเล่นสนุก
อ๋อ อ๋ออย่างเงี้ยนะ
ใช่ไหมเข้าใจไหม
โอเค
อ่าเพราะบางคนอ่ะเขาบอกอุ้ยรางสนามนี้ยากเราไม่ไปเล่นเด็กน้องๆใหม่อะส่วนมากอ่ะเจอรางสนามแบบ
ครับ
ยากๆอ่ะจะไม่ไปเล่น จะให้เจ้าของแบบทำราง
อ๋อ
อะไรทำรางแบบ ทำรางให้มันดีอะให้มันเล่นง่ายอ่ะเจเลยบอกว่าให้ทำรถหารางดีกว่าอย่าไปทำรางหารถ
ครับ <laughs> ครับ อ๋อ
ถ้าทำรางหารถยังไงก็ไม่มีเก่ง
ครับผม
มันก็มันก็เล่นแบบง่ายๆแบบนั้นเหมือนเดิม
โอเค เตี่ย โอเค กับเตี่ยแปดริ้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวขอมาถ่ายคลิปเตี่ยอีกนะฮะ
เนี่ยได้ได้ได้
โอเคครับ วันนี้ขอขอบคุณเตี่ยแปดริ้วครับผม ขอบคุณครับ